านผู้ชม ผมพูดถึงเรื่องนี้ ฟุตบอลยูโร
ค่ะ
อ่ะผลท่านผู้ชมคงทราบแล้วไม่เป็นไร แต่ผมจะพูดถึงกรณีที่มีการจับกุม อินฟลูเอนเซอร์
ค่ะ
เอาโฆษณาการเล่นพนันออนไลน์
ไปแปะลิงก์เอาไว้
มาแปะแล้วคิดว่าไม่เป็นไร
ค่ะ
มีรายหนึ่งชื่ออะไรนะจอห์นอะไรสักอย่างหนึ่ง
จอห์นวอนคุกค่ะ
จอห์นวอนคุกใช่ไหม
ค่ะ
รายนี้ตำรวจไซเบอร์เข้าไปจับ ปรากฏจับได้เลยท่านผู้ชม จับได้แล้วเขารับสารภาพว่าทำจริงๆนะ เขาได้ค่าจ้างต่อครั้งมีการแปะลิงก์เนี่ย แปะลิงก์เว็บพนันหรือแปะโฆษณาเนี่ยครั้งละพันถึงพันห้าสร้างรายได้เดือนละประมาณห้าหมื่นแล้วเขาบอกนะ
ก่อนหน้านี้ค่ะ แฟนคลับก็เคยเตือนการแปะลิงก์เว็บพนันแล้ว แต่เขาไม่ฟัง เขาไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเองอะค่ะ จนวันนี้ตำรวจไซเบอร์มาจับเขาถึงหน้าบ้าน
มาจับแต่เช้ามืดเลย
ค่ะ
คือน่าสนใจมาก ลักษณะคือเอาแบงค์เบิ้งมาโชว์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แปะท่านผู้ชมนี่คือพูดง่ายๆคือเขาโพสต์แบบนี้
โพสต์ค่ะ
แล้วมีแฟนคลับเข้าไปบอกเฮ้ยระวังตำรวจจับ
ผิดกฎหมาย
กลัวที่ไหน
ไม่กลัว
ชื่อลิงชื่ออะไรนะ
จอห์นวอนคุกค่ะ